ไอหมีเตรียมของ
เดี๋ยว ยัง ขาดแล้วมึง
เร็ว
เดี๋ยว
มากูลอยให้
พี่หมี
โง่ไอ้หมายเลย
ทุกคนรออยู่เนี่ยแล้ว
เออเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยว
เขาคนคนเดียวเลย
พันขนาดนั้นแล้วจะใส่ได้ไหม
นิ้วใหญ่ รู้นิดเดียว
กว่าจะรอหมีมาเสร็จ
โอเค
วัน
เย่
แต่ไม่รู้เธออยู่ใด
เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เอาโอเค
ถามถึงลูกทั้งสองจึงตรัสตอบว่าดูก่อนมัทรีลูกทั้งสองนั้นเราได้ให้แก่ความชรา เนื้อเลือดหัวใจ ได้แล้วเดี๋ยว
ชอชิง
มาต่อมาออกมาให้มาไม่ได้ตอนนี้เจ้าจงช่วยอนุโมทนาทานให้กับมัทรี